ครับล่าสุดตอนนี้เลยนะครับก็นายกรัฐมนตรีเรานะครับอนุทินชาญวีรกุลนะครับ ก็ร่วมแถลงข่าวหรือว่า แถลงเกี่ยวกับงานของปปงนะครับ เป็นการแถลงถึงการยึดทรัพย์นะครับ พวกสแกมเมอร์นะครับพวกฉ้อโกงข้ามชาตินะครับ ก็ยึดทั้งเอ่อเรือยอชต์ รถยนต์หรูบ้านที่ดิน ทรัพย์สินอื่นๆนะครับเป็นเงิน เอ่อประมาณหมื่นล้านนะครับ ก็เป็นโครงข่ายเครือข่ายของพวกเอ่อ เฉินจื้อ ก๊กอานนะครับเครือข่ายของเบนสมิธก็ดีครับถ้าทำกันจริงจังนะครับ ไอ้พวกที่โกงโกงเกิงเกิงเขาไปมันจะได้กลัวบ้าง มันไม่กลัวตายมันก็จะได้กลัวการสูญเสียทรัพย์ มันจะได้รู้ไว้บ้างว่าการโกงเขามาในที่สุดก็ต้องยึดกลับคืนไป ถูกยึดกลับคืนไป ก็เอาเงินจำนวนนี้มาช่วยน้ำท่วมที่หาดใหญ่ดีไหมครับ เพราะแต่ก่อนผมก็คิดอยู่เหมือนกันนะที่นายกรัฐมนตรีอนุทินของเรานะครับที่จะให้เงินนะครับกับผู้เสียชีวิตจากอุทกภัยน้ำท่วมเนี่ยประมาณล้านหรือสองล้านนะครับต่อศพนะครับผมยังคิดเลยว่าประเทศไทยตอนนี้จะเอาเงินที่ไหนมา ตอนนี้ก็ชักจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเอออาจจะเป็นไปได้คือเอาเงินพวก ของที่เรายึดจากพวกสแกมเมอร์นี่มาก็อาจจะได้นะครับ <laughs> ก็อย่างไรผมก็ยังหวังนายกคนนี้อยู่นะครับว่าเออ ก็ช่วงเวลาที่อาจจะสั้นหรืออาจจะไม่สั้นก็ได้นะครับการยุบสภาอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะครับช่วงนี้ <laughs> แม้แต่พรรคประชาชนยังเตรียมตัวที่จะรับอุบัติเหตุอุบัติเหตุทางการเมืองเลยนะครับตอนนี้นะครับกลัวว่ามันจะไม่เป็นอะไรในในตามข้อตกลงระหว่างพรรคประชาชนกับอนุทินหรือว่าพรรคภูมิใจไทยนะก็ยังหวังนะครับนายกอนุทินของเราว่าอาจจะทำอะไรดีๆนะครับเกิดขึ้นในประเทศช่วงนี้นะครับ ก็กวาดล้างพวกสแกมเมอร์อันนี้มันเกาะกินเงินของประชาชนคนไทยไปฟรีๆจำนวนมหาศาลเลยนะครับจัดการพวกสแกมเมอร์นี่ได้ก็ดีนะครับแล้วมันก็กระทบไปถึงกัมพูชาด้วยนะครับเพราะว่าตัวสแกมเมอร์ตัวใหญ่ที่สุดนะครับเขาก็ว่ากันว่าก็คือ หัวหน้าหรือว่า ฮุนเซนนั่นแหละ นะก็คือ เอ่อนายฮุนเซนหรือว่าลูกชายอะไรนั่นนะครับ ก็ถือเป็นการโจมตีฮุนเซนและลูกชายโดยที่ยังไม่ได้ใช้กระสุนปืนนะครับ